ดูชิไหน
มา
พลอยเอาเสื้อกันหนาวมาให้พ่อด้วยพลอยบอกว่า
ช่วยพ่อขายบัตรหน่อยได้ไหม
พลอยบอกว่า
ได้ไหมลูกช่วยพ่อขายบัตรหน่อยโอเค
ได้ค่ะ
อ่ะช่วยพ่อนะพูดตามพ่อนะสวัสดีค่ะ คุณย่าคุณยาย เอาพูดเสียงดังหน่อย มาซื้อบัตร
พ่อจะนอนแล้ว
พลอยจะนอน
เอา พลอยจะนอนแล้วอะ
หนาวเทพ
ฝึกฝึกคนนี้แหละ ฝึกคนนี้แหละ
พลอยง่วงแล้วเหรอ ถ้าพลอยง่วงพลอยไม่ได้ขึ้นเวทีนะ ขึ้นไหม ขนุน ถ้าพลอยง่วงพลอยไม่ได้จะขึ้นเวทีกับพ่อไหมล่ะ ขึ้นไหม อ่ะ
อาร์ตขึ้นเนินมามานี่ไหม
เนาะ
เอา
โอ้ไง
แม่ออกมาได้จากโมง
ออกมาบ่ายสามครึ่งคุณเหรอ
เอา
เขาตื่นห้าโมงตื่นแล้ว
อืม เฮ้ยทำไมมันเป็นรูอย่างนี้มันใส่นิ้วได้ไหมเนี่ย ให้ใส่นิ้วสิ อันนี้
ใครกินคะ
ไปกินข้าว
โอ้ยมาค่ะมามา
เอามามามาขึ้นมาลูกโอเ
จ้ะ
กินนมมา
ค
จ้าจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่
ขึ้นมากินนมพลอยเพชร
แม่แม่
พิซซ่าอยู่นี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 ่
แม่ร้องอยู่เลื่อมนา
อ๋ออยากกินไข่
นี่พิซซ่าอยู่นี่ลูก
เพิ่นหักผมมั่งแต่
เอาขึ้นมานี่ลูก
สมัยระเบียบพุ่นละมาตั้งวงมันก็ปลูกปลูกบักพริกปลูกอ่า
กินไข่มันกินไข่เหรอ
บักฮุงปลูกตะไคร้ปลูก
กินพิซซ่าย่าเอาให้นี่
ถั่วปลูกหยังก็ส่งไปขอนแก่นส่งไปสารคาม
อุ้ยหนาวมากเมีย
อืม อืมหน้าผลไม้ด้วยโอ้หน้า อันนี้ด้วย
ศิลปินสินอนแล้วเด้อ
เพิ่ง
กินไข่
พี่น้อง
เพิ่งตื่นค่ะเพิ่งตื่น
ดิ
เอาเพิ่งตื่น
ไหวไหมย่าไหวไหม
สิบสี่โลผุนได้เลย
ถอดรองเท้า เนี่ยว่าขึ้นโน้ตมั้งหันโอ้โห ขอบคุณค่ะ
ครับผม
เอาไว้ที่ไหนเอาไว้
สามถุ่มคุณน้องพ่อคนกำลังลังของมา
พี่น้องเลี้ยงซอยกัน เยอะอยู่หรอกแต่นี้เขา จะให้เด็กขึ้นไปเต้ยรอก่อน
อืม
แต่วันนี้เลิกตีสี่เอง แม่แอนก็จะเดินทางไปภาคเหนือไปจังหวัดใดก่อน
พะเยา
พะเยา
อยู่ไหน
เพชรอยู่นี่
เก้าชั่วโมงสิบชั่วโมงอันนี้คือพ่อกำลังไลฟ์สดอยู่ว่ามื้อนี้ศูนย์ให้ลูกน้องบ่พากันแชร์งานอันนี้แล้วเบิ้งกูให้ลูกให้เมียกูหอบกันมานี่
อืม
ย้อนว่าอยากตีทุนคืนให้สูได้มีงานงานมันเลื่อนเนาะเขาก็บอกอธิบายชัดเจนแล้ววันว่าบ่คุยกัน
อืม อืม อืม
งานมันเลื่อนแต่พี่ก็จะพาพวกเธอไปปิดวิกนะพี่จะลงทุนเองลงทุนเองหมายถึงว่าจ่ายค่าสถานที่ค่าตำรวจวิ่งเอกสารติดป้ายจ่ายทุกอย่างเองได้เท่าไหร่ก็เอาแต่มันก็เสี่ยงแหละกับการขาดทุนเพราะว่าเรามาด่วน แต่เดือนหน้างานเจ้าภาพมันก็แน่นเอียดเหมือนเดิมแล้วแต่เดือนนี้งานมันเลื่อนออกไปเพราะว่า บางพื้นที่เขา มีนโยบายเกี่ยวกับการถวายความอาลัย เพิ่นกับบ่จัดงานลื่นเรื่องเสียมันก็เลยทำให้งานเลื่อนผมก็เลยมาจัดปิดวิก จัดปิดวิกเองเมื่อนี่คุณแอนว่างก็เลยได้หอบลูกหอบหยังมานี่เห็นบ่เนี่ย ขันบ่คืนน้ำผู้อื่นนี่โอ้ยข่อยพาเมียข่อยไปเที่ยวแล้ว เอา กาฟิลขึ้นได้มา
แล้วมันสิหอบอีหยังนี้นี่ก็มาจากกรุงเทพเห็นมอ มันก็ต้อง เหตุงาน
เอาทำไมไม่พูดอะไรเลยอ่ะน้องพลอยไม่จอยเลย
เดี๋ยวแม่เก็บอันนี้ให้
หนูหนูเป็นอะไร
ค่ะ
ลูกเป็นอะไรครับ
หนูนอนเพิ่งตื่นครับพ่อ
หาบอกพี่เรียน
น้องพลอย
หนูนอนเพิ่งตื่นต้องเอาน้ำ
เออมีอะไรไปยกกล่อง
ไม่
ลูกตา
มา
คิดถึงพ่อเหรอ
แล้ว
กล่องอะไรที่เปียก
ไม่รักพ่อเหรอ ไม่รักพ่อเหรอ รักไหม อุ๊ย มันคือตีไม่ใบนี่ตีตีไม่ใบ
อันนี้ห้างสิไปสิบสองชั่วโมงคุณ
สิบสองชั่วโมง
มันนี่เล่นไว้พร้อมได้อยู่นั่น เพราะว่าเล่นเล่นแต่หัวค่ำ
ก็ลงเวทีแล้วแม่ก็กลับเลย
หมายถึงว่างานที่นู่นมันเป็นงานเลี้ยงขอบคุณลูกค้าแล้วมันเล่นสองทุ่มอย่างนี้นะ
อืม อืม
คือถ้าสมมติว่าเราเราเล่นสี่ทุ่มปกติมันก็จะไม่ได้รีบใช่ไหมล่ะก็ไปเรื่อยๆได้อย่างนี้นะมันนี่ก็เลยสิเป็น
อืม
feel แบบทำเวลาสินะเพราะว่า ก็ต้องอันไอ้นี่ เหมือนก็โทษนะเหมือนเสียงอีก
ผู้ใด ฮะ
ของทีมอ่า เขายาสนอคิดลิขสิทธิ์เพลงแต่ว่า
พอ
มันก็มีอัน เขาโทรมาหาพี่นิว
อืม
เนี่ยของแถมเขาแถม
ร่วมจอยเนี่ยพ่อหน่อยได้ไหมเนี่ย ไม่รักพ่อเหรอ ไม่คิดถึงกันเหรอเนี่ย
ว้าวหอดคอตลอด
อืม
แก้ม ไม่ได้แวะสารคามเลยแหละมันค่ำแล้ว
เอาหน้ามาใส่กันดูสิ เอาหน้ามาใส่ดูสิ หน้าใครใหญ่กว่ากัน บาปเนี่ย มึงจะมึงย่ำเป็น
โอ้ย
ย่ำเป็นบ่จอยเนี่ยพี่โสพวกสิ จูดังแล้ว
โอ้ย
ปากแม่
คือยังสตาร์ฟเว้ยเถอะ อุ้ยดูป้าปาหลังป้าปาป้าปาบุ
อุ้ยคุณป้าปาป้าปาบู
แม่เอากระดาษเปียกกับเช็ดหน้าเขาน่ะจะได้
เออเขาว่าในซืน
คนสวยของป้าปา
กระดาษกระดาษเปียกเช็ดมาดู เขาเพิ่งตื่นเมื่อกี้ตื่นห้องน้ำนี่
สวัสดีครับพ่อน้องเพชรน้องพลอยแม่แอนครับมีกลุ่มปิดนะครับ อี พี หกวันนี้แล้วก็เราตอนนี้เราแสดงอยู่ที่อำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรนะครับคุณแอนอรดีแล้วก็น้องเพชรน้องพลอยมาด้วยนะ
เอ้า
เราจะมีโชว์ไหมลูก
เอาเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไปอาชี
ไปดูไปที่ ไปเร็ว
ครับ เราไปดูดิ
จัดการชิ
เอาอาร์ตเหรอใครอ่ะ
เฮ้ย
อาร์ตเหรอ จับมือแปะสิแปะสิ แปะ
ใคร
เออโห
นั่นน่ะนั่นน่ะ น่ะนั่นน่ะ
เป็นเป็นเห็นหน้าอาร์ตไหมมาไอ้ใครใครเพิ่นมา
เฮ้ย ที่ยังอันแอร์จริงๆแล้วจริงยังขาแข็งเหมือนปันเนี่ย
เออ
ใส่สุดคือจังคุณนายแท้ เออ
ตอนนั้นมันตัวใหญ่แต่ตอนนี้หนูใส่ได้แล้ว
แคมแมมอยู่น้ำผมนี่แคมแมมเด้อครับ
หนาวไหมอาร์ชี่ มาหาอาร์ชี่แล้วไม่หนาวเลยอุ่นเลยอ่ะ
แม่เขาใส่เสื้อกันหนาวด้วยเหรอ
เข้ามาข้างในแล้วไม่หนาวเลย
นะอาร์ต
โอ้ my god
โอ้ my god
โอ้ my god
ไปไหน
พลอยกินอะไรเนี่ย
ไม่มีค่ะ
พลอยไม่กินเหรอลูกไม่กินเหรอครับ
เอาเอาหน้าม้า
น้องเพชรเอาไหม
เอาหน้าม้าไปให้พ่อ ให้ดูหน่อยคนเนี้ย อุ้ยบักมี่
ใครตัดหน้าม้าให้เนี่ย
ไข่มา ข่าว
นี่แตน
ตาแต่
พ่อกินข้าวยัง
ทุเรมากเช้า
ยังกับล้อกินอยู่หรือ
กิน กินนะ
นี่ต้มไก่
เข้าอีกแล้ว วันน่ะ
อืม
อาบวันนี้ ยัง
ยัง
จะกินอยู่เนี่ย
หาลงเลยอะไรอยู่ข้างหลัง
เดี๋ยวแม่ระหว่างก๋วยเตี๋ยวมากก๋วยเตี๋ยว
แม่เอาก๋วยเตี๋ยวมาถึงข้าเจ้าต้มไก่ต้ม ผู้ใดเอาอย่างมาให้กินเมดคันแม่นสมัยก่อนเขาใส่กันนี่แม่นถือใส่ก่อนหมู่ผมอ่ะ
น้องกินอะไรเนี่ยพี่อาร์ต
แต่กี้หมอลำเพิ่นบ่ให้เอากินของเงินคนเอามาฝากเลย ย่านถือใส่ แต่อันนี้มันสมัยใหม่ใส่ข่อยบ่ได้ดอกข่อยกันไว้หมดแล้ว หลวงลุงซักไว้ทั้งหาทวารแล้ว บ่มีหยังเข้าไปได้สิ่งที่มันเป็นเสนียดจันไร เนาะ
หนูขึ้นเวทีไหมวันนี้
เนาะ <laughs>
อาร์ตรอดูชุดหนูเลยนะ หนูมีชุดใหม่
ยอกปานใดก็บ่ขึ้น
ค่ะ
เห็นแต่ไหนอ่ะโทรศัพท์
แม่บอกอ๋อบ้านอยู่นี่บอก อ๋อ
ให้ลูกน้องๆมาทำ
ครับสวัสดีครับแม่
ไม่ให้ยายอุ้มในลูกหลาน
อันนี้จ้าไป หนูกินนั่นผลไม้อยู่จ้าวางสิ
ถ่ายรูปบอก
ไหนทายลูกสิ
ครับ แม่ขึ้นมานั่งทึ่งนี่ ขออนุญาตเอาไทยขึ้นมาเลยลูก อ่ะถ่ายเลยถ่ายรูปกับยุงยาย
ไปหน่อย ไปดูผมยายไปดูมีหมวก
ไปดูไปดูไปดู
มีหมวกยายด้วย
ถ่ายรูปคุณยายหน่อยมามามา
เออมาหลายบ่แม่
โอ้ไป
หลายเป็นตาใน เอาน้ำน้ำ รักนั่ง กระดาษเปียก
ครับผมขอบคุณค้รับคุณยาย
เฮ ยมันเป็นแต่หยิกค่ะเถลูก
อ่ะ ไม่อยากนั่ง
พี่น้องครับเดี๋ยวผมสิได้ลงไลน์แล้วเพราะว่าเดี๋ยวเบานุ่นสิไลหนาเวทีให้เบิ่งเด้อครับ เอ่อเอาบอแมนไอ้อย่างก็เพจใหญ่เพิ่นสิไล่แล้วเดี๋ยวผมจะขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะครับแล้วก็จะกินข้าวกันเตรียมตัวแสดง
ค่ะ
แล้วเจอกันในกลุ่มนะครับ
อาร์ตอาร์ต
มานี่มานี่
อาร์ต สวัสดีจ้าคุณยายเร็ว
เอาพูดหน่อย
พูดหน่อยเอา
ถอยก่อน
เอาฟัง ถอยก่อนโอ้มันหนาวมันหนาว
พ่อ พ่อขอโทษนะ
โอ้หนูอยากนั่งตรงนี้ไงคนเดียวไงป๊าป๊า
อืมโอ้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 